นะนักกินเท่ๆนะ เออ แซ่บๆ เอ้า โอ้
มันไม่อร่อยมึง
คัน
มันไม่อร่อยมันหลวงพี่หอยของหลวงพี่หอยเลยจอ
อืม <laughs> คันมือ ทำท่าเป็นคันน่ะแหม ถามว่าจะคนอื่นจะได้เกาให้อะเนาะ จอยจอ เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านนะ อันนี้มันเหมือนกับมันจะมันแก่ๆไม่ค่อยอ่อนแต่มันอันเล็กๆอ่อนๆจอจะชอบหน่อย ตรงโน้นอ่ะมันจะเห็นหน้าชัดๆเล่นหันไปข้างไหมอ่ะอ๋อ ลิงอ้วนเอ้ย ลิงอ้วน คัน ไปทั่วโยม อยากจะให้เราเกาให้ประมาณเนี้ยนะ <laughs> หมูจ๋อผู้พิทักษ์เมืองลิง <laughs> นะมาดาวกุมารทองมาไว้ให้ด้วย <coughs> กุมารทองอยู่ที่ที่ศาลคนเยอะ <laughs> นะเอาเอ้ย อิ่มมาเหรอ ไปแล้วโยม ไปแล้วจะขึ้นหลังคาแล้ว เอาไปนั่งเอาเงาเหรอ โอ้ไป ไอ้ยักษ์วันนี้ วันนี้ขึ้นขึ้นหลังคาคนเดียว <laughs> เออปกตินี่ไม่ค่อยขึ้นนะ แต่ครั้งนี้ขึ้นหลังคา นะสงสัยเมื่อคืนนอนนอนไม่ค่อยหลับคนเดียว นะเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ นอนหลังคาแล้วนะโยมนะ
ไปแล้ว
หลังคา